วันนี้ก็วันนี้นะจ๊ะ
อ่ะ
เป็นวันที่หนึ่ง มิถุนายน ซึ่งเป็นวันที่หนึ่งของทุกปี จะเป็น วันครบรอบ ปีนี้ครบรอบกี่ปี
สองหนึ่ง
ยี่สิบเอ็ด ปี ยี่สิบเอ็ด ปีผ่านมานะคะ ก็มีเรื่องราวมากมายเข้ามาในชีวิตของเราสองคนนะคะ ก็ เออ ล้มลุกคลุกคลานกันบ้างอะไรกันบ้างเยอะแยะมากมายเลย มีอะไรจะบอกเขาไหมคะ
เบื่อเธอละ
อ้าว อย่างนั้นเลยเหรอ มีอะไรจะบอกไหม
ขอส่วนตัวได้ไหม
<laughs> ผ่านมา ยี่สิบเอ็ดปี
เออรักเหมือนเดิมนะคะ
ผ่านมา ยี่สิบเอ็ด ปีมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ เอ่อ ยี่สิบเอ็ด ปีผ่านมา อยากให้ อยากให้อะไรอ่ะ ก็ไม่ได้อยากให้อะไรนะ ก็
ไม่อยากได้อะไรไม่มีเงิน
ไม่อยากได้ โอ้ย
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ คือเขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ เออ
เธอเปิดอะไร
ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ จะลองเปิดให้ดูว่ารูป ยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้ว เป็นรูปไหน มีเปล่าไม่รู้อะ ไม่น่ามีนะ ก็คือจะบอกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วอ่ะ
ตัดต่อใส่เอาดิ
คุณนนท์เขาแบบว่าเป็น
อ้วนมาก
The Boy นะคะ คือประกวด The Boy สมัยก่อนด้วยนะ คือเขาก็เป็นแบบในแบบสาวๆ โน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลย คือจะบอกเขาว่า เอ่อ ตั้งใจทำงาน ตอนนี้เราก็มีภาระมีบ้านใช่ไหม เราก็ต้องช่วยกันผ่อนบ้าน แล้วก็ ก็ ยี่สิบเอ็ด ปีผ่านไปอ่ะ ไม่รู้จะบอกอะไร เพราะว่าเราบอกกันอยู่ทุกวันแล้ว บอกรักกันทุกวันใช่ไหม Love you ก็บอกรักกันทุกวัน แล้วก็ ก็จะใช้ชีวิตอย่างนี้กันไป โอเค เรามาเริ่ม เรามาเริ่มคำถามกันดีกว่าเนาะ มาเริ่มคำถามกัน
ตอบถูกปะวะ
จะตอบถูกไหม อันนี้ไม่รู้นะ
อยากถามก็ถามว่าอ่ะห้าข้อพอจบ
ห้าข้อเหรอ
เอออยากถามก็ถามมา
ถามอะไรดี โอเค ถามว่า สถานที่แรกที่เราไปเดทกันคือที่ไหน
สถานที่แรกเหรอ อาเคไม่ใช่ไปกินข้าวมื้อแรกก็น่าจะเป็นพิซซ่าฮัท พิซซ่าพิซซ่า
สั่งอะไร ตอนนั้นสั่งอะไร
ไม่รู้ดิจำไม่ได้แต่รู้ว่ากินพิซซ่า สั่งเยอะหลายอย่าง
จ่ายไปราคาเท่าไหร่ประมาณ
ไม่รู้ว่าเสียเงินด้วยโดนหารเครียดอยู่เนี่ย
จำได้ไหม อ้าว เป็นผู้ชายก็ต้องเลี้ยงผู้หญิงปะ
สมัยก่อนนี่นารีต้องอุปถัมภ์นะครับ
โอ้โห อ่ะข้อที่สอง
ไม่เคยจริงๆอ่ะ
ข้อที่สอง ข้อที่สอง เอ่อ ข้อที่สอง เขาชอบ เขาชอบไปเที่ยวไหน
เที่ยวไหนวะเที่ยวทุกที่เหรอวะ ทะเลก็ได้อะ
อ่ะ ชอบเที่ยวทะเล ก็ถูกแหละ เออ ถูก แล้วก็ เออ เขา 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 เขาชอบกินอะไร
เท้าเหรอ่ะ
<laughs> เขาชอบกินอะไร
ตอบได้เดี๋ยวเซ็นเซอร์ป่ะตุ๊ด
ชอบกินอะไร
อ่ะข้ามข้ามอ่ะข้ามเดาไม่ถูก
<laughs>
กินทุกอย่างไม่เลือกอยู่แล้ว
แล้วเขาชอบการ์ตูนอะไร
การ์ตูนเหรอวะหมีภูฮะ
เขาชอบการ์ตูนอะไร
หมีภู
ถูกต้องเอ
อืม
แล้วก็อีกข้อหนึ่งใช่ไหม
ข้อสุดท้าย อืม
เออ เออเขา เขาชอบทำอะไรมากที่สุดในเวลาว่าง
เล่นโทรศัพท์ไงตอนนี้
<laughs> ก็ถูกนะ
หมกมุ่นสไลด์ไปสไลด์มาเนี่ย
ก็ถูก เอออ่ะ
แต่ตอนนี้ของเล่นใหม่น่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ละ
อ่ะ เธอถามเขามั่ง
ไม่ถามแค่นี้แหละ
ทำไมอ่ะ
เขาไม่รู้จะถามอะไรเธอ
<laughs>
ขอบคุณสำหรับที่ติดตามรับชมเรานะครับ
ก็อยากให้
บ้าบ้าบอๆบ้าง
ไม่จริงๆก็คือ อ่า ก็อยากให้ทุกคนติดตามเรา เพราะว่าต่อไปนี้เราก็จะแบบเหมือนทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่นไป หมายถึงว่า
โพสต์มั่วๆไปเถอะ
เราก็จะทำแบบเหมือนคอนเทนต์การใช้ชีวิตประจำวันของเรา หรือว่ามีอะไรเราก็จะมาอัปเดตกันนั่นนี่นู่นเนาะ
อืม
แล้วก็ จะให้บอก จะให้บอกอะไรเกี่ยวกับเขาเหรอคะ ก็ ชอบ Slam Dunk ชอบ อ่า One Piece ซึ่งก็แบบรำคาญมากเลย One Piece อะไรก็ไม่รู้
ก็ฉันก็คือชายที่เป็นราชาโจรสลัด
อ่ะ <laughs> ฉันก็คือราชาโจรสลัด ก็คือ เอ่อ พี่เขาก็จะชอบ พี่น้องเขาจะชอบทำอะไรแบบ แบบ ครึ่งๆกลางๆ ไม่ค่อยทำแบบให้มันจบๆ แล้วก็เขาก็จะเป็นคนแบบว่า คือชอบกินของเหมือนเด็กๆอ่ะ มันชอบกินของเด็กๆ คือของทอดของอบของสำเร็จรูป นี่คือมนุษย์แบบอาหารสำเร็จรูปอย่างแท้ทรูนะคะ ก็อะไรที่แบบอาหารแช่แข็งมาทอดมาอบอะไรเงี้ย
ช่วงนี้อะครับ
ก็ ก็จะชอบกินมากๆ
ช่วงนี้จะเป็นจะเป็นไก่ย่างห้าดาวเพราะว่าได้ได้สิทธิ์มสามสิบสาม
<laughs> ไก่ย่างห้าดาวเป็นอะไรที่พี่เขากินบ่อยมากค่ะ
เพราะว่าได้สิทธิ์ละมสามสามครับ
ไก่ย่างห้าดาวกับ
ไม่ต้องใช้เงิน
กับข้าวมันไก่เป็นอะไรที่แบบว่า ที่สุดของพี่เขาแล้วนะคะ ก็ ในคลิปนี้ก็จะบอกว่า เออ ยี่
บอกว่า
ยี่สิบเอ็ดปีผ่านไปเนี่ย
อืมก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมอะ
มัน ก็ ก็ รักกันเหมือน รักกันเหมือนเดิม จะไม่บอกว่ารักกันมากขึ้นนะ เราจะไม่บอกว่ารักกันน้อยลง เราจะบอกว่ารักกันเหมือนเดิมใช่ไหม เพราะว่า มันก็คงมีไปยี่ มันก็คงมีต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะแก่ตายกันไป เพราะว่านี่ก็ยี่สิบเอ็ดปีแล้ว แล้วมันก็นานมาก เอาจริงๆนะ มันนานมากนะ ยี่สิบเอ็ดปี มันนานมากเลยนะ นานแบบตั้งแต่สมัยแบบเป็นสาว สาวสวยสะพรั่งแบบ แบบผมยาว ผมสวยขาเล็กอะไรแบบเนี้ย ทุกวันนี้ก็คือแบบเปลี่ยนร่างกันทั้งคู่นะคะ เปลี่ยนร่างไปแบบว่า <laughs> จากน้ำหนักเจ็ดสิบเจ็ดอ่ะ คือตอนนี้เท่าไหร่เหรอ
ร้อยยี่สิบ
เกือบร้อยยี่สิบอ่ะ คิดดูดิ อันนี้ก็คือแบบสมัยก่อนตอนสมัยเด็กๆใช่ไหม น้ำหนักเท่าไหร่รู้ไหม สี่สิบสาม น้ำหนัก สี่สิบสาม จ้าทุกคน คือแบบ สี่สิบสาม จนทุกวันนี้ก็คือประมาณ หกสิบสอง ซึ่งก็แบบเปลี่ยนร่างกันไปแบบว่า สี่สิบสาม หกสิบสอง ก็เกือบ ยี่สิบ โลนะ เยอะเหมือนกันเนาะ เยอะจริงอะไรจริง ก็อยากให้ติดตามเราสองคนนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบเหมือนคลิปแรกๆแล้วกันที่เราแบบทำคอนเทนต์กันเนาะ
อืม โพสต์ไปเรื่อยๆแต่ก็มีคนสนใจอ่ะ
เออก็คงจะเป็นคลิปแรกๆนะคะ ไว้ติดตามกัน นั้นนะ จะเป็นเราจะเรียกว่าอะไรเลย นนนนบริสแฟมิลี่ไม่สิ จะแบบว่าเป็นอะไรอะ
เดี๋ยวคิดชื่อก่อนแล้วกันนะแล้วค่อยมาตั้ง
เดี๋ยวจะมาตั้งแต่แบบ ทุกคนช่วยคิดชื่อของของช่องเราหน่อยนะคะ หรือว่าคิดคิดชื่อของของคอนเทนต์ของเราหน่อยว่าเราควรจะตั้งชื่อว่าอะไรดี Breeze หรือ B หลายคนเรียก B หลายๆคนเรียก Breeze นะแต่อันนี้พี่นนท์เขานะคะ หรือว่าพี่เหลิงนั่นเองก็ลองจะจะเป็น Family ก็เราก็คือ Family นะ แต่แบบว่าเราจะแบบว่าตั้งชื่อช่องอะไรดีก็ไม่รู้นะ ค่อยว่ากัน
อืมคิดก่อนแล้วกันโอเค
โอเคคลิปนี้ก็ไปอย่าลืมนะคะ
แค่นี้แหละ เขินเขินกล้องอยู่
ฝากฝาก subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของเราด้วยนะคะ
โอเค
ฝากไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย มามา